นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุโขปุญญัสสะพุทธโยติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในปุญญกถา ซึ่งเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องใน การทำบุญ ฉลองนาคเณร ของสามเณรกมลวัฒน์รามศรี หรือว่าเณรหลง ยังสงสัยอยู่ว่าหลงมาจากไหน หลงมากก็ไม่น่าม่วนติใหญ่ จะคอยเอิ่นชื่อเณรหลง ชื่อหลงนี่มีอยู่สองอย่างหนึ่ง เขาเก็บมาจากกองขยะมาเลี้ยง สอง ห่างกับพีหลาย เขาเอิ้นลูกหลง หมายความแมนว่ามันสุดลูกแล้ว เขาหาปีสิบปีบัดมีลูกน้อยออกมาเขาเลยต้องชื่อว่าหลง จะมัน หลงแนวไหนบัดนี้ยาย ก่อนอื่นต้องขอทำความเข้าใจกับพี่กับน้องกันเด้อ จริงๆแล้วเน้นหลงคนนิมนต์อาจารย์เจ้าคุณพระศรีวิสุทธิคุณเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์มาเทศน์เพิ่นมาบ่ได้ ข่อยกำลังสิขึ้นรถมาสวดเขานิมนต์ข่อยมาสวดบ่ได้มาเทศน์ มหาการเลยบอกว่าอาจารย์เจ้าคุณให้เทศน์แทน โยมของหมู่ตัว มวยแทนเคยชนะบ่จะเสือ เพราะว่าช่องเจ็ดช่องสามแพ้เบิด ฉะนั้นพวกเจ้าก็จะหวังอย่างหลายเพราะว่าเป็นมวยแทน อันที่สอง พอถ้าโยมคนว่าจะสวดก่อนข่อยบ่ให้สวดย้อนหยังเพราะว่าถ้าสวดแล้วซุมนี้สิหนีก่อนข่อย ข่อยสิอยู่ว่าผู้เดียวพวกนี้เขากลับมาสุรินทร์ข่อยบ่ได้ลงธรรมะอยู่ ข่อยเลยรักเอาว่าข่อยต้องเทศน์ก่อน เพราะว่าเทศน์แล้วข่อยก็ต้องไปเฮ็ดหน้าที่สวดเพราะว่าเจ้าภาพที่มนต์มาสวด ก็เลยเทศน์ก่อนว่าจะได้กลับพร้อมกัน มีองค์หนึ่งเพิ่นสิไปค้ำชะโนดกับสร้าง ข่อยบ่ได้ว่าเอาพี่น้องญาติโยมทั้งหลายก่อนอื่นขอแสดงความชื่นชมยินดี ครับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นญาติผู้ใหญ่ของสามเณรกมลวัฒน์สามเณรหลง ที่มื้อนี้ ได้ลูกบวชที่แรกก็บวชเณร บวชเณรแนวไหนลูกมหาก็บ่ได้เป็น บัดแนวใดบัดงานฝีมือ มาประดับตกแต่งเองเฮ็ดเองอยู่วัดสละร้อยก็ซอยงานด้านประดับตกแต่งยามมีงาน ก็เป็นที่ถือเออถือใจของหลวงพ่อใหญ่ ส่วนหนึ่งแล้วก็ ถามเคย เราเคยปรารภนำว่าสิบวชตั้งปีที่แล้วแล้ว นับอายุคนสิพ่อพ่อพ่อขาดกันเกิน เป็นเณรก็เอิ้นเณรหลวงแล้วว่าเต็มบาทถ้าบวชพระบ่เต็มดีมันก็สิขาดไปอีก สิว่าฟ้าผ่ายางน้ำทางหลาดยางน้ำขอว่าซั่นเนาะเขาเลยล่อ เขาเลยได้ข่าวดีว่า เขาจัดบวชห้าสิบมื้อในหลวงนี่บ่ท่านก็เลยว่าถ้าแต่ดีบวชร้อยมื้อในหลวง ร้อยมื้อในหลวงหยังเขาบวชให้พ่อแผ่นดินนำ สองบวชให้พ่อให้แม่เขาได้นำเบิดเพราะว่าการบวชเนี่ยการเฮ็ดบุญในพุทธศาสนาเนี่ย มันให้ผู้ใดก็ได้การให้บุญแห่งให้แห่งเพิ่ม มันบ่คือให้ของ มีเงินสิบบาทถ้าให้คนอื่นห้าบาทเท่าเหลือห้าบาทถ้าบุญถ้าเขาคิดเป็นค่าแบบแบบเงินว่ามีบุญสิบบาท ถ้าให้ผู้อื่นห้าบาทเขาจะได้เพิ่มเป็นสิบห้าบาท นี่คือลักษณะของบุญแต่ว่าบวชเราจะได้ประโยชน์บวชในในหลวงนั่น เพราะว่าในหลวงก็เป็นดวงจิตดวงใจของสู่สุขคนพ่อแม่เฮาคงบ่เสียใจหรอกว่าลูกบวชในในหลวงนั่น เองสิอนุโมทนาสาธุ พ่อแม่พี่น้องผู้ยาตายายลุงป้าน้าอาได้ยินว่าโอ้บวชเสียนี่ บวชในในหลวงนั่นเพิ่นเพิ่น บอกภาษาบ้านเฮาเนาะเพิ่นตายได้ร้อยมื้อ แล้วก็บวชให้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะอย่างเรื่องบวชนี่เป็นเรื่องสำคัญพระพุทธเจ้าบอกว่าสาธุโขปปัชชา การบวชเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องยังประโยชน์ให้สำเร็จ เป็นเรื่องดียังไง ในของผู้บวชเองเนี่ยประโยชน์มันจะเกิดขึ้นอย่างหนึ่งกับผู้บวช สอง กับผู้อื่นผู้อื่นหมายถึงญาตินั่นหมายถึงพ่อแม่พี่น้องนั่นหมายถึงพ่อกับแม่นั่น อันที่สามประโยชน์กับศาสนา สามอย่างนี่เกิดขึ้นเพิ่นถึงว่ายังประโยชน์ให้สำเร็จประโยชน์กับผู้บวชเองเป็นยังไง ผู้บวชเองเนี่ยมีโอกาสอย่าง ศึกษาเล่าเรียนฝึกตน พอเพิ่นบอกว่าทันโตเสโสมนุษย์เสสุในหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ใดที่ฝึกตนได้อบรมเจ้าของได้เป็นผู้ดีที่สุด พอคนเฮาส่วนมากไปมองมองเบิ่งแต่คนอื่นว่ายังไง ผู้นั้นบ่ดีจังซั่นผู้นี้บ่ดีจังซี่อันนั้นบ่เฮ็ดอันนี้ไม่เจ้าของคือกันบ่ได้แนมเจ้าของก็จะเข้าไปฟังเทศน์ที่วัด แนมแต่คนอื่นอีนั่นบ่ฟังเทศน์ข้าแต่เว้าเจ้าของก็เว้าบ่เซา อืมเว้าแข่งกับพระ พอเจ้าของบ่เบิ่งคนเฮาสิเบิ่งเจ้าของบ่ว่าเจ้าบ่ว่าข่อย คือโทษของเจ้าของเพิ่นว่า มันมันเหลียวบ่เห็น เพราะว่าโทษคนอื่นเนี่ยโอ้ยน้อยเดียวก็เว้าใหญ่ บอกคือจังระเบิดแตกฉะนั้นเพิ่นบอกว่าการผู้ใดได้บวชก็ได้ฝึกตนเจ้าของฝึกหยัง เพราะว่าเฮาเป็นโยมเฮาก็มีศีลห้าสูงสุดก็ศีลแปด พอเฮาบวชเป็นเณรก็มีศีลศีลเพิ่มก็มีศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อเป็นการฝึกอบรมตนหามจิตใจของฝึกได้จังซั่นได้ได้ฝึกเจ้าของ ฝึกได้แล้วคนโบราณถึงบอกว่าผู้ใดบ่ได้บวชบ่ต้องออกมาเป็นลูกเขยเป็นหยังมันสิบ่มีความน้ำอดน้ำทน เพราะว่าผู้ใดบวชเนี่ยโอ้ยมีความอดความทนเป็นอย่างยามหิวก็บ่ได้กินตรงเวลาโยมเขาเนี่ยลางเทื่อไปตักบาตรบ้านสามโมงเช้าก็บ่ได้กิน ไม่ใช่นั่นบ่ทันได้มาไม่ใช่นี่บ่ทันได้เห็นท่ากันอยู่หั่นแม่นบ่บ้านเฮาเพราะว่ามันเห็นหน้ากันทุกคน ถ้าผู้ใดบ่ทันมาก็ท่ากัน บ่ได้คิดว่าพระบ่ได้กินข้าวแลง นั่งเดี๋ยวเบิ่งก็หน้ากันอยู่หั่น กินน้ำแล้วกินน้ำอีกเริ่มก็บ่ได้ได้ซุมื้อเนี่ย เสียเสียพญายทายกก็เสียพระคนเนี่ยถ้าพญายทายกว่าบ่ทันได้ก็เสีย ถ้าหลวงพ่อบอกว่าเอาต่อสู้บ่ทันได้หลวงพ่อพญายทายกว่าบ่ทันได้ เนี่ยมันก็ต้องฝึกพอต้องฝึกมันได้ไปเป็นลูกเขย แม่เฒ่าสิจมพ่อเฒ่าสิว่าก็อดทนได้พยายามบ่ฝึกมาตั้งแต่เป็นพระเป็นเณรเพิ่นถึงบอกว่าบวชแล้วต้องค่อยเบียดสมัยก่อนผู้ใดได้บวชเป็นคนสุขผู้ใดบ่ได้บวชเป็นคนดิบฉะนั้นเมื่อผู้ใดได้บวชก็คือได้ฝึกเจ้าของ ฝึกแล้วก็เป็นผู้ประเสริฐหมายความว่าอดทนอดกลั้นต่อความลำบากทางกาย สีแดดสีฝนยังไงก็ทนได้ อันที่สองทางใจ อาจจะถือพอเฒ่าจมแม่ แม่เฒ่าว่าก็ทนได้ไปอย่างเพราะว่าเป็นพระเนี่ยมันไม่ได้ตามใจเจ้าของต้องฝึก หักห้ามใจคนไหนที่สามารถสามารถ ควบคุมใจเจ้าของได้เป็นผู้ยิ่งใหญ่หลวงพ่อทั้งหลายที่เป็นเกจิดังคนนับเคารพนับถือหลายๆย้อนเพิ่นเพิ่นดังย้อนหยังย้อนเพิ่นคุมจิตได้คุมใจได้ บ่ให้มันเกิดความโลภความโกรธความหลง พวกเราต้องมันเกิดถ้ารู้จักระยับยับยั้งในตราบใดที่เฮาบ่ยังบ่ถึงเป็นพระอรหันต์เนี่ย บ่เข้านิพพานความโลภความโกรธความหลงมันเกิดขึ้นได้แต่ว่ายามมันเกิดขึ้นเขาต้องรู้ต่อท่านรู้ได้ว่าเมื่อเกิดคือว่ามันเกิดความโลภเขาก็ต้องรู้ว่าทรัพย์สมบัติของคนอื่นเขาก็หวง เพราะว่าทรัพย์สมบัติของเขาก็บ่อยากให้ผู้ใดกันถ้าเขาบ่เต็มใจถ้าเขาคิดอย่างสิ่งมันก็สิยับยั้งได้ คือจังว่าขับรถไฟเนี่ย ข้างหน้าเขาเบรกกับท่านนั้นเขาก็ต้องเฝ้าเบรก เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายถ้าเขาเมื่อใจลอยขับตามหลังเขาไปบ่ได้เบิ่งเขาเบรกบ่เบิ่งไฟท้ายเขาว่ามันแดงว่าขึ้น บ่ได้ทันระวังกับส้นท้ายเขาตุ้มเหมือนกัน ความโลภมันเกิดขึ้นเหมือนกันจิตใจเป็นธรรมดาตราบใดที่เขาเป็นปุถุชนอยู่เนี่ย ความโลภอาจจะเกิดขึ้นเวลาเห็นของคนอื่นพอมีผู้ใดเห็นต้นเนี่ยยางไปหน้าเขา ยางไปพอดีไปเห็นปลาตกหลุมอยู่เจ้าของนานไปอยู่ต้นเนี่ย ถ้าผู้จักห่างใจของกับยิบนั่นแหละแม่นบ่ถ้าผู้จักห่างใจของเออของคนอื่นเขาเขาเฮ็ดไว้เขา เฮ็ดหลุมไว้เขาก็อยากกินปลาเหมือนกันเป็นของเขาก็เป็นของเขาเห็นแล้วก็ย่างข้ามไป ที่แรกมันอาจจะแวะว่าจะเอาตอนนี้ไม่ได้เห็นดอกแต่ว่าพอเขาคิดไปไกลว่าเออของเขาเด้อเขาเฮ็ดไว้เขาก็อยากกิน ก็เป็นเรื่องของเขาก็ข้ามไปเนี่ยคือยับยั้งได้ เมื่อมันเกิดความโกรธความเครียดความแค้น ก็บ่ต้องไปคิดอย่างไรว่าคนเฮาเนี่ยบ่ต้องไปคิดให้เขาฆ่าเขาอย่างว่าคนเฮาอยู่บ่ฮอดร้อยปีก็ตายเบิด แม่นบ่ผู้อยู่ถึงร้อยปีมีบ่จักคนดอก ในบ้านเฮามีบ่พ่อใหญ่ บ่มีส่วนมากก็แปดสิบปีก็ตายเก้าสิบปีก็ตายแล้วเนาะใหญ่ฉะนั้น บ่ต้องคิดว่าให้มันตายเนาะจังไหนมันก็ตายเพราะว่าเกิดมาเท่าไหร่ตายเท่านั้น แม่นบ่แม่ใหญ่ บ่มีบ่ได้อยู่อุ้ยแม่ใหญ่นี่อยู่มาแล้วสองร้อยปีบ่มีบ่ได้ว่า มีแต่พระเก่าเราไปขุดว่าเออสองร้อยปี คนเป็นบ่มีไผดอกฉะนั้น เครียดจังไหนก็จังไหนก็บ่ต้องไปคิดคิดว่าคนเฮาอยู่บ่ถึงร้อยปีก็ตายจากกันเป็นอย่างอยู่นำกันเฮาจะค่อยบ่ฮักบ่หอมกันสามัคคีกันไว้ คนเฮาสามัคคีเท่านั้นมันจะได้เกิดความสำเร็จในหมู่บ้านหมู่บ้านของเฮาคือกันแหละครอบครัวของเฮาคือกัน ผัวเมียก็ก็เถียงกันก็หาความสุขในครอบครัวบ่ได้พ่อแม่ลูกก็ทะเลาะกันก็หาความสุขบ่ได้จากครอบครัวไปถึงหมู่บ้านถ้าหมู่บ้านกลุ่มนั้นเป็นจังซั่นกลุ่มนี้สิเลือกตั้งแล้วว่าแล้ว อบตเขาคนอบตเฮามันก็บ่แม่นจบบ่เป็นฉะนั้นที่ยังมันเกิดขึ้นให้มันจบจบแล้วผู้อย่างเพื่อเกิดความรักความสามัคคี ความโกรธบ่ให้มันเกิดถ้าเฮาอยู่เกิดความโกรธขึ้นมาเนี่ย ความโกรธเนี่ยมันบ่ได้ทำร้ายแต่คนอื่นเนี่ยทำร้ายเฮาพร้อม เห็นบ่สั่นในข่าว ตำรวจเครียดว่าท่อมมาจีบเมียน้อยเจ้าของ เอาท่อมไปฆ่าทิ้งไปฝังศพสมเมื่อเจ้าของอยู่ในคุกเป็นฮอดพันตำรวจเอกเห็นบ่ เบิดราศีเบิดหยังเลยเป็นฮอดผู้กำกับเพราะหยังเพราะความโกรธ เพราะความโกรธอย่างเดียวมึงสามารถยังเหยียบหนวดเสือ เนี่ยก็เหยียบหางเสือบ่รู้ล่ะหางเสือหางหมาบ่ฮู้ล่ะเฮ็ดแบบนี้ คนไหนที่เฮ็ดแบบเนี่ยเพราะความโกรธเองไง ความศักดิ์ศรีของความเป็นตำรวจเป็นฮอดผู้กำกับเนี่ยลืมลืมอย่างบ่เครียดแห้ง มึงหยามศักดิ์ศรีกูแห้งมึงต้องตาย จ้างคนไปอุ้มไปฆ่าสุดท้ายเจ้าของก็ลำบากสิฉะนั้นผู้ใดที่เอาชนะความโกรธได้คนว่าฆ่าความโกรธได้เพราะเป็นบาปมีแต่บุญ ไปฆ่าสัตว์ฆ่าคนมีแต่บาปบ่ได้บุญแต่ว่าถ้าฆ่าความโกรธที่มันเกิดขึ้นในใจเขาได้ คนนั้นแหละได้บุญได้บุญฆ่าความโกรธแบบไหนแผ่เมตตา แผ่เมตตาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดยามไปวัด เพื่อนสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเพียงแต่ยังสี่มันก็จะมีความสุข เฮาก็มีความสุขผู้อยู่ข้างๆก็มีความสุขเพราะเป็นอย่างคนไหนที่ขาความโกรธได้เมตตาก็ยังเป็นโฮม โฮมของใหม่โฮมของอย่างผู้ใดเข้าไปอยู่ในโฮมก็เย็นกายเย็นใจเบิดบ่มีความเดือดร้อนกว่าเลยเพราะฉะนั้นผู้ใดบวชอันดับที่หนึ่งคือได้ประโยชน์กับเจ้าของได้ฝึกตนได้ศึกษา ศึกษายังสมัยก่อนโรงเรียนเขาบ่มีเข้าแม่นบ่คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อใหญ่นี่ต้องไปศึกษาอยู่โรงเรียนไปหยังพอหลวงพ่อเพิ่นมีโอกาสได้เรียนหนังสือ ซุ่มโยมก็บ่มีโอกาสเพราะหยังสมัยก่อนมันทุกข์แค้นแม่นบ่พ่อใหญ่ เขาบ่ได้มีล้นเหลือก็ยังซุมื้อนี้เด้อ สิกินหุมปีก็บ่ได้เนาะแม่ใหญ่ ต้องหาเผือกหามันมากินโอกาสที่ได้เรียนหนังสือต้องไปอยู่ไสไปอยู่วัดกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็เรียนมาจากครูบาอาจารย์ต่อๆกันมาฉะนั้นอยากเรียนหนังสือต้องไปวัดซุมื้อเรียน สมัยก่อนผู้ใดเรียนหนังสือเก่งๆพ่อแม่บ่มีเงินส่งคนก็ไปบวชเรียน บอกคือซุมื้อนี่เด้ ซุมื้อพวกมาบวชเรียนมีแต่พวกปึกๆข่อยว่ามันข่อยน้ำดอกว่าข่อยบ่ได้ปึก ก็ไผวางซั่นนะไม่ใช่ข่อยเลยถามเณรน้อย วันเณรเจ้าคือได้มาบวชผู้ใหญ่ให้บวช ปกติผู้ใหญ่บ่ให้บวชเนี่ยข่อยก็สงสัยว่าเอ๊ะผู้ใหญ่คือให้เด็กน้อยมาบวชปกติเนี่ยเด็กน้อยมาบวชเขาตามไปฮอดวัดคนว่าผิดกฎหมาย ศึกษา เด็กน้อยพอท่านได้จบมสามให้มาบวชผิดกฎหมายก็เดียวความผิดกับพ่อกับแม่คนน่ะไปพูดว่าพ่อแม่ซุมื้อเขาให้เด็กน้อยไปบวช เขียนชื่อพ่อแม่ก็บ่ออก พ่อชื่อหยังแม่ชื่อหยังก็เขียนบ่ได้เอา เขาเลยให้ไปบวชเขาบ่อยากสอนว่าส่งไปไว้วัดซุมื้อเนี่ยเนี่ยโอ้ย มึนคักก็ไอ้ แป้นปีกไม่ใช่เอ้ย เขียนชื่อพ่อชื่อแม่ก็สิบ่ออก เมื่อวานนั่งรถไปนำถามว่าพ่อกับแม่อายุจักปีบ่ฮู้จักบ่เคยถามว่าซั่น เน้นข่อย ถามพ่อแม่อายุเท่าไหร่ บ่ฮู้ว่าซั่นบ่เคยถามพ่อกับแม่ ตายซื่อๆซั่นดอกเนี่ยซุมื้อมันก็เปลี่ยนแต่ว่าก็ยังดี มึนจังไหนดื้อจังไหนยังมีผ้าเหลืองห่ออยู่เนี่ยมันก็ยังโชคดีของพ่อของแม่แม่นบ่ ยังสบายใจเพราะว่าลูกหลานเนาะตาดื้ออยู่ข้างนอกกำแพงวัดมอเตอร์ไซค์นั่นแหล้วแง่นแง่นแง่นไป จนเมื่อใดแล้วฟังข่าวถ้าลูกหลานบ่มอเตอร์ไซค์เข้าใต้รางเนี่ยก็บ่สบายใจเนาะแม่ใหญ่ นอนเป็นทุกข์อยู่หั่นแหละนอนก็สะดุ้ง ย้อนก็สะดุ้งเพราะว่าย่าน สมัยเด็กน้อยมันขี่รถเร็ว เด็กน้อยสมัยขี่รถบ่ย่านหยัง แห่งยกล้อนะ ในข่าวเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ มูยกล้อที่ดีนะขี่ไปยกล้อมอเตอร์ไซค์ยกล้อในบุตรแหลกเข้าไปเข้าใต้รถท้องรถบัสตายจ้อย ตายเขาว่าตายหนึ่งบาดเจ็บหนึ่งเนี่ยนี่ก็อันตรายแต่ว่าถ้าอยู่ในวัดแต่ยังมีผ้าเหลืองห่อยังมีกำแพงวัดพ่อแม่ก็ไว้ใจฉะนั้นการบวชของแต่ละคนประโยชน์อันที่หนึ่งคือเกิดขึ้นกับเจ้าของ ผู้ใดบวชแล้วบ่ได้ดีเนี่ยเขาเรียกว่าซัวแห้งเลย เพราะว่าถ้าบวชแล้วเฮ็ดดีบ่ได้ก็ถือว่าซัวสุดๆแหละเพราะคนเราจะดีที่สุดคือต้องบวชเพราะไม่ได้ฝึกกายวาจาใจทั้งสามอย่าง กายก็เรียบร้อยวาจาก็เรียบร้อยใจก็ได้ฝึกได้นั่งสมาธิได้อบรมกรรมฐานเข้ามาสวดมนต์เช้าแลงใจมันก็สิอ่อนโยน ใจมันก็สินุ่มนวลอันนี้คืออานิสงส์อันที่สองอานิสงส์ของผู้อื่นผู้อื่นคือฝ่ายคือพ่อกับแม่ ลูกหลานทั้งหลายที่เป็นวัยรุ่นพ่อกับแม่เนี่ย มีคุณจังไหน เพิ่นเคยเปรียบไว้ว่าพ่อกับแม่เนี่ยลูกหลานลูกที่ฮักพ่อฮักแม่แห้งอยากตอบแทนคุณของพ่อของแม่แห้งเนี่ยเอาพ่อกับแม่มานั่งอยู่บ้านคนละข้างพ่อนั่งบ้าซ้ายไอ้พ่อนั่งบ้าขวาแม่นั่งบ้าซ้าย แล้วให้พ่อให้แม่กินข้าวอยู่ทั้งบ้านเจ้าของพ่อให้ลง สิขี่สิเงี้ยวขี่ใส่บ้านแล้วเดี๋ยวเซ็ตเอาเองสิเพิ่นว่ายังตอบแทนคุณพ่อแม่บ่ได้ฮอดเคิง บ่เท่ากับบุญบวช เป็นอย่างคนอยากมีลูกชาย มีลูกชายแล้วยังไปต้องให้บวชเพราะสิ่งที่ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ได้แน่บ่ได้เบิดเด้ ได้แน่ได้มีน้ำหนักคือการบวช ได้คือการบวชเป็นอย่างเป็นจังหวะสั่นเพราะอย่างพ่อแม่ที่หนึ่ง เป็นว่าบุญคุณของพ่อแม่ที่หนึ่งคืออย่างเพิ่นให้ชีวิต ในโลกนี้บ่มีผู้ใดให้ชีวิตเท่าใดนอกจากพ่อกับแม่ เคยเบิ่งรายการทีวีเคยเบิ่งอย่างนี้บางคนบอกว่าคนนั้นคนนี้ให้ชีวิต นับถือยิ่งกว่าพ่อกับแม่เนี่ยถือว่าพวกนี้เข้าใจผิด พอไปยังว่าพ่อแม่ชีวิต เพราะว่าลมหายใจเข้าออกที่เขาหายใจเข้าหายใจออกอยู่ซุมื้อนี้บ่ได้จากคนอื่นได้จากพ่อกับแม่ เฮาอาศัยแม่หายใจตั้งแต่อยู่ในท้อง แม่นบ่ คนอื่นบ่ได้ซอยบ่ได้ซอยเฮาบ่ได้ซอยหายใจพ่อแม่ให้ลมหายใจแม่ลมหายใจตั้งแต่อยู่ในท้อง ลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่ได้ทั้งมีชีวิตอยู่เนี่ย พอคนเฮาก็หายใจเข้าก็หายใจออกก็ตาย หายใจออกก็หายใจเข้าก็ตายฉะนั้นลมหายใจเป็นเรื่องสำคัญ อดเข่าเจ็ดมื้อตายแต่ว่ากั้นหายใจว่าพอเจ็ดนาทีก็ตายเลย ฉะนั้นลมหายใจสำคัญได้จากคนอื่นได้บ่บ่ได้ได้จากพ่อกับแม่ อาศัยแม่ตั้งแต่อยู่ในท้อง เนี่ย อันที่สองเพิ่นสืบต่อที่ไม่ต้องอย่างให้อาหาร ผู้บางคนว่าเกิดมาพ่อแม่บ่เคยเลี้ยง ในโลกนี้บ่มีเด้อแม่คนไหนบ่เคยเลี้ยงลูกฝากลูกหลานไว้เลยเด้อ แม่นบ่แม่ใหญ่ แม่เลี้ยงตั้งแต่เฮามาอยู่ในท้องแม่เดือนแรกพุ่น ถ้าแม่บ่เลี้ยงน่ะตายซะแล้ว ถ้าแม่บ่เลี้ยงเฮ็ดจังไดเขาเฮ็ดทำแท้งน่ะเนาะ เห็นบ่ข้าวเนี่ยกินยาหกเดือนแล้วยังกินยาไล่ออกแต่นี่พ่อแม่ครับเฮาเขาเพิ่นเลี้ยงแม่เลี้ยงเขาก็อยู่ในท้อง อย่างน้อยแม่ทุกคนเนี่ยเลี้ยงลูกเก้าเดือน แม่นบ่แม่ใหญ่ เก้าเดือนนี่จะออกมาหากินเองได้บ่อยู่ในท้องแม่บ่ได้ มีแต่แม่หาให้กิน หากินไหนแม่กินอย่างลูกก็กินน้ำผู้ใดไปหาก็พ่อละไปหา ฉะนั้นมันบ่มีหรอกว่าพ่อแม่บ่ได้เลี้ยงลูกบ่มีในโลกนี้พ่อแม่ทุกคนแต่เลี้ยงลูกเบิดอย่างน้อยเก้าเดือนที่อยู่ในท้อง และเก้าเดือนนี่สำคัญแน่ ถ้าเก้าเดือนนี่พ่อแม่บ่ทะนุถนอมเนี่ย เกิดมาบ่มีอาการสามสิบสองดอกอาการบ่ครบ อาจจะเขาให้ออกสักสองเดือนสามเดือนสี่เดือนบางที่ให้ออก แปดเดือนเรายังไล่ออกเนาะเขาไม่อยากให้อยู่นั่นนั่นคือพ่อแม่ไม่ได้หักแต่ว่าพ่อแม่เขาเนี่ยแต่พ่อแม่เน้นหลง เพิ่นให้ออกเพิ่นเลี้ยงมากเก้าเดือนออกมาแล้วพ่อเลี้ยงมาจนหอดซุมื้อนี่ ถึงว่าบุญคุณตรงเนี้ยต้องควรสำนึกลูกหลานทั้งหลายต้องสำนึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ทุกคนว่า อย่างน้อยเก้าเดือนอยู่ในท้องของแม่เนี่ยเพิ่นยังมีเพิ่นยังเมตตา เพิ่นยังเลี้ยงดูเพิ่นให้ออกมาเบิ่งโลกเพราะบางคนบ่ได้มีโอกาสมาเบิ่งโลก ส่วนที่ว่าออกมาแล้วเพิ่นอาจจะได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงเป็นอีกเรื่องนึงอาจจะเป็นกรรมเก่าที่เขาเคยสั่งไว้ อาจจะไปเคยพากลูกพากนุกเอาอย่างจากข้างก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าเก้าเดือนเนี่ยเพิ่นเลี้ยงแน่นอนฉะนั้นพ่อแม่ทุกคนให้ชีวิตกับลูก ให้ลมหายใจเลือดเนื้อเลือดไขร่างกายสามสิบสองเฮาที่มีครบเนี่ย ได้มาจากไหนได้มาจากพ่อจากแม่คนอื่นให้บ่ได้ แม่นบ่ของเจ้าอะไรมาจากพ่อแม่เจ้าไปอะไรมาจากพ่อแม่เจ้าฉะนั้นผู้ลางคนไปบอกว่าพ่อแม่บ่เคยให้หยัง เงื่อนของกูกูก็เฮ็ดเองรถกูก็ซื้อเองมากูก็ซื้อเองพ่อแม่บ่เคยให้หยังนั่นคือพวกมิจฉาทิฏฐิ พ่อแม่เพิ่นให้มูลมั่งเบื้องต้นก็หยังคือร่างกาย ส่วนที่เป็นเงื่อนเป็นด้านนั่นคือเขาเอามูลมั่งที่เพิ่นให้มาเนี่ยไปก่อสร้างขึ้น ฉะนั้นพ่อแม่ให้เฮาทุกคน ส่วนลูกคนไหนจะเอามูลมั่งครั้งเราเอ่อเข้าเดิมนี่ไปเฮ็ดประโยชน์จนสามารถร่ำรวยมี เอ่อลืมตาอาปากได้เป็นความสามารถเพิ่มเติมของคนนั้น ฉะนั้นจะไปบอกว่าพ่อแม่บ่ได้ให้หยังเพิ่นให้ให้ชีวิตให้มูลมั่งที่เป็นเนื้อหนังมังสาพ่อแม่เพิ่นให้อยู่ให้กิน เสียธรรมะบอกว่าพ่อแม่เลี้ยงเฮาทุกคน แม่เลี้ยงเฮาสิกินหยังว่าลูกอยู่ในท้องกินได้บ่เคยกินตำบักหุ่งเผ็ดๆกับเปลี่ยนเป็นตำบักหุ่งต้องลดความเผ็ดลงไปแม่นบ่เคยกินเค็มก็ต้องลดเค็มหยังอย่างลูกอยู่ในท้องได้รับผลกระทบ ถามว่า เฮาเฮ็ดหยังเนี่ยลูกหลานทั้งหลาย ยามเฮาเฮ็ดงานเฮาเมื่อยเฮาก็หยุดก็เศร้าถือของไปโรงเรียนถือของไปวัดหนักก็หยุด เปลี่ยนมือถือได้ แม่อุ้มท้องเก้าเดือนเนี่ย พ้นเก้าเดือนนี่ใหญ่ขึ้นเลยเพราะเดือนนี่ก็นั่นหนักหนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลส่วนที่คลอดนี่สี่กิโลถามวันหนักลูก ไปหดผัก ก็ต้องเอาไปนั่ง ไปส่งเขาพออยู่หน้าก็ต้องเอาลูกไปนั่งไปหยังมันเอาออกวางไว้บ่ได้คือของ เพราะว่าลูกอยู่ในท้อง เอาว่าภาษาง่ายๆว่าสิขี้สิเงี้ยวก็ต้องอยู่นั่น มันว่าโอ้กูสิขี้เด้อเนี่ยไปนั่งอยู่ก่อนเอาออกมาก่อนก็บ่ได้ ฉะนั้นลูกทั้งหลายควรคิดถึงว่าพ่อแม่เนี่ยเข้าเดือนนี่แหละลำบากที่สุดเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกเพราะเป็นอย่างถ้ามันคลอดมาแล้วยังลูกนอนก็ยังได้นอนแต่ว่าเก้าเดือนนี่ต้องทะนุถนอมอยู่ตลอดสิย่างก็ต้องระวังลมสิกินก็ต้องระวังปากสิไปใส่มาใส่ก็ต้องระวังฉะนั้นตลอดเก้าเดือนเนี่ยเขาอาศัยแม่อยู่อาศัยลมหายใจอาศัยอาหารฉะนั้นลูกทั้งหลายต้องสำนึกบุญคุณเพิ่นถึงบอกว่าวิธีลูกผู้ชายที่ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้คือบวช เนี่ยพ่อแม่ก็จะได้ประโยชน์นำได้ประโยชน์จังไหนเมื่อลูกบวชพ่อแม่ได้บุญจังไหนบุญอันนึงเกิดจากลูกบวช บุญที่สองเกิดจากเจ้าของเนี่ยแหละพอลูกบวชเขาก็ต้องไปจังหันจังเพลแม่นบ่แม่ใหญ่ ที่มันบอกว่าลูกบวชแล้วพ่อแม่ได้ขึ้นสวรรค์นั่นยังเขาไปจังหันจังเพลนี่แหละ ลูกเจ้าของบวชเราสิปล่อยให้อดตายดิแม่นบอกก็ไปนี่แหละเพิ่นก็เป็นว่าเป็นบุญโดยที่บ่ได้บอกว่า บุญโดยตรงก็อย่างแต่ว่าแต่ว่าชายผ้าเหลืองเฮ็ดให้พ่อแม่ได้ขึ้นสวรรค์ก็ยังได้ไปวัด บวชเจ็ดมื้อก็ได้ไปวัดเจ็ดมื้อ บวชสิบห้ามื้อก็ได้ไปสิบห้ามื้อ บวชเดือนนึงก็ได้ไปเดือนนึงทดแทนบุญคุณบ่เนี่ยตรงเนี้ยเป็นการทดแทนโดยตรงและโดยอ้อม ฉะนั้นเวลาลูกหลานบวชญาติพี่น้องก็ได้บุญนำบันทึกว่าลูกหลานบวชญาติพี่น้องนี่ขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์นั่นก็นี่แหละ ได้ไปจังหันจังเพล ยามลูกหลานบวชก็เออใส่บาตรเด้อจะตกจะข้างต้องใส่ถุงมือ อันนี้ประเด็นที่สองว่าผู้อื่นก็ได้ ได้ประโยชน์น้ำได้อานิสงส์น้ำประการที่สามนี่สำคัญในสืบต่ออายุศาสนา ศาสนาพุทธของเฮาพระเจ้าฝากไว้กับใครฝากไว้กับบรรพชิตกับคฤหัสถ์ บรรพชิตก็คือไผพวกบวชเนี่ยพวกพระภิกษุภิกษุณี สามเณร คฤหัสถ์คือไผก็อุบาสกอุบาสิกาญาติโยมสองฝ่ายนี่อย่างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขาด ศาสนาเฮาอยู่บ่ได้ ถ้ามีแต่พระบ่มีโยมชาวพุทธพระก็อยู่บ่ได้ถ้ามีแต่โยมบ่มีพระ เฮาสิอยู่จังได คือจังหวัดบ้านเฮาถ้ามันขาดพาจะไปสักเดือนพรรษาหนึ่งโยมก็อยู่บ่ได้เอาไปต่อเฮาไปนิมนต์พระหลวงพ่อวัดนั่นวัดนี้มาอยู่ พอได้ใส่บาตรพอได้ไปจังหันจังเพลแม่นบ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่บอกกัน วัดเป็นวัดแล้ววัดบ้านขาดขาดพระบ่ได้ พระขาดโยมบ่ได้ ศาสนาเฮาอยู่บ่ได้มาทุกมื้อย้อนหยังย้อนมีการบวช บวชมื้อนึงก็ต่ออายุศาสนามื้อนึงบวชเจ็ดมื้อก็ต่ออายุศาสนาเจ็ดมื้อ บวชปีนึงก็ต่ออายุศาสนาปีนึงอันเนี้ยที่เฮามีศาสนาต่อถึงมามันเพราะหยังมีการบวช มีการบวชลูกบวชหลานฉะนั้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็จังไหนมีลูกชายก็ให้มันบวชแน่ ได้จักมือก็เอาเป็นการสืบต่ออายุศาสนาเป็นการแสดงหน้าที่ของชาวพุทธ ในฐานะอุบาสกอุบาสิกาคือให้ความบำรุง อุปถัมภ์ค้ำจุนพระภิกษุสามเณร เพราะว่าพระต้องอาศัยปัจจัยสี่จากโยม โยมอาศัยอย่างจากพระเป็นที่พึ่งทางใจ ยามไหนมีความทุกข์ได้ไปตักบาตรแล้วโอ้มื้อนี้ตักบาตรมีแห้งใจ สำบายใจมื้อนี้ไปทำบุญบ้านนั่นบ้านนี้โอ้มื้อนี้ได้ฟังเทศน์หลวงพ่อเทศน์หลวงพ่อบางมื้ออาจสิบ่ถือกับ ปัญหาของเฮาแต่ว่าอาจบางหลวงพ่อไม่ได้อาจสิถือกับปัญหาของเฮากลับไปนำนำไปแก้ปัญหาชีวิตได้นำไปปลอบใจเจ้าของได้ธรรมะฟังเพื่ออย่างหนึ่งฟังเพื่อไปเอาไปแก้ปัญหา เพิ่นบอกว่าผู้ใดมีปัญหาจังซี่ต้องแก้ปัญหาแบบนี้ อันที่สองฟังเพื่ออย่างเพื่อปลอบใจเฮาเออชีวิตมันเป็นจังซี่ ความทุกข์บ่ได้มีแต่เฮาคนเดียว ฉะนั้นมันเกิดขึ้นแล้วก็อย่าไป ทุกข์จนบ่มีแฮงเฮ็ดหยัง บางคนเวลาเกิดความทุกข์ก็ทุกข์จนบ่มีแฮงเฮ็ดหยังบอกว่าเบิดกำลังใจเบิดเหี่ยวเบิดแฮงเฮ็ดหยังบ่ได้ต่อสู้ กินข้าวก็บ่ได้นอนก็บ่หลับก็ทุกข์หลาย ถ้าแบบนี้บ่แม่นชาวพุทธหรือบางคนยามมีความสุขก็หัวเราะ ฉลองอย่างเดียว เพิ่นบอกว่าความทุกข์เกิดขึ้นได้ความสุขก็รออยู่ข้างหน้า ความสุขเกิดขึ้นได้ความทุกข์ก็รออยู่ข้างหน้าฉะนั้นเมื่อเกิดความทุกข์ ก็อย่าไป เบิดอาลัยตายอยากเมื่อเกิดความสุขก็อย่าไปดีใจจนหลงโต ทุกอย่างเกิดขึ้นต้องรู้เท่าทันมัน ทุกข์ก็บอกว่าเออเดี๋ยวมึงกลับไปสุขเกิดขึ้นเออเดี๋ยวมึงกลับไปเพราะว่าชีวิตของเฮาตราบใดที่เฮา ยังมี กิเลสอยู่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยความทุกข์ความสุขมันเป็นของคู่กัน มันเกิดขึ้นขึ้นลงขึ้นลง มันอยู่ที่ว่ายามไหนทุกข์ทุกข์หลายก็สุขเขาก็รู้สึกว่าทุกข์ ยามไหนสุขหลายหลายก็ทุกข์เขาก็รู้รู้สึกว่าสุขแค่นั้นเองชีวิต ฉะนั้นเมื่อเกิดทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์เมื่อเกิดสุขก็รู้ว่าสุข ทุกข์ก็จะไปเบิดอะไรตายอยากสุขก็จะไปหลงระเริงเนี่ยถ้าเราเห็นได้อย่างที่ชีวิตเขาก็จะมีความสุขเวลาเกิดปัญหาอย่างไรก็จะแก้ปัญหาได้ฉะนั้น อานิสงส์ในการบวชเพิ่นบอกว่าสามประเด็นใหญ่หนึ่งคือประโยชน์ของผู้บวชเองอย่างที่บอกว่าได้ฝึกตนได้ฝึกหัดกายวาจาให้เรียบร้อยใจให้เรียบร้อยอันที่สอง ประโยชน์กับญาติพี่น้องกับพ่อกับแม่เนี่ยครับกับญาติกับโยมทั้งหลายทั้งหมู่บ้านเนี่ยแหละได้มาเห็นว่าเออ อ่าเณรหลงบวชเขาเคยบวชแต่นาคโยมเนาะ อันนี้บวชนาคเณร ที่แรกแล้วว่าจะสึกเนี่ยเขาก็บอกว่าอนุญาตให้สึกได้ ลองบ่สึกก็ดีบวชเณรต่อพระ ผู้ลางคนก็สึกบางบางคนขลั่มเด็กบอกว่าให้สึกก่อน สึกจากเณรจักมือหนึ่งเพื่ออย่างเพื่อได้กราบพ่อกราบแม่เขาเข้ามา พอแล้วแต่ความเชื่อแบบไหนก็ดีเบิด ความเชื่อแบบไหนก็ดีเบิดก็ได้ฝึกหัดตัวเนี่ยประโยชน์เกิดขึ้น คนอื่นพ่อแม่พี่น้องก็ได้มาร่วมทำบุญ ร่วมทำบุญบวชกองบุญเพราะว่าบุญบวชเป็นอานิสงส์ใหญ่ สร้างโบสถ์สร้างศาลา อาจจะอยู่ได้แต่ว่าการที่สืบทอดอายุศาสนาได้ต้องมีพระ สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างวัดแล้วถ้าบ่มีพระมีเณรอยู่เนี่ย สร้างไว้ก็บ่มีความหมายอันนี้เป็นเรื่องสำคัญประโยชน์เกิดขึ้นกับพี่กับน้อง อันที่สองประโยชน์ขึ้นกับศาสนาคืออย่างคือการสืบต่ออายุศาสนาฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อนี้ก็โยมมีงานอีกเนาะ จากงานนี้ก็ไปทั้งคุณบ่ จากงานบวชก็ไปงานศพ ที่สำคัญพระถึงอาสงฆ์อาสงจมนั่นแหละ พระสิเป็นบาปมันบ่แม่นหยังดอก ข่อยบ่แม่นนี่เที่ยที่สองของข่อยเทศงานบวช ปกติไปตั้งงานศพ เกือบจะเป็นสุภาพจิตติดแล้วฉะนั้นฝากญาติกับโยมว่า มีลูกมีหลานก็อย่าลืมให้บวชฝากลูกฝากหลานว่าพ่อแม่ในโลกนี้บ่มีพ่อแม่ไหนบ่มีบุญคุณกับลูกเพราะอย่างน้อย บางคนอาจจะว่าเกิดมาบ่เคยเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ เพราะว่าเกิดแล้วเขามาทิ้งไว้กับปู่กับตากับยายแต่ว่าเก้าเดือนที่เขาอยู่ในท้องของพ่อของแม่เนี่ยปฏิเสธบุญคุณเพิ่นบ่ได้ต้องมีความกตัญญูกตเวทีพอในโลกนี้บ่มีผู้ใดให้ลมหายใจเขาได้ให้เลือดเนื้อเชื้อไขเขาได้ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเลือดเนื้อเชื้อไขนี่เป็นหยังเป็นมูลมั่งที่พ่อแม่ให้ สำนึกไว้ส่วนคนอื่นให้หยังให้โอกาส ที่เขามีโอกาสได้เรียนมีโอกาสได้ทำงานไปหยังคนอื่นให้โอกาสแต่ว่าผู้ที่ให้ชีวิตได้คือพ่อคือแม่ถ้าเขาบ่ลืมบุญคุณพ่อแม่คนที่มีความกตัญญูกตเวที คือคนตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้คำว่าตกน้ำบ่ไหลตกไฟไหม้คือว่าไปอยู่ไสอาจจะมีปัญหาแต่ว่าแก้ปัญหาใด มันจะมีอำนาจพิเศษ ที่บอกว่าเทวดารักษาก็ตามบุญคุณพ่อแม่คุ้มครองก็ตาม คนเอาแต่ไปใส่ยกมือได้ว่านึกถึงคุณของพ่อของแม่เนี่ย ปลอดภัยเขาฝากลูกฝากหลานไว้คนรุ่นใหม่ฝากคุณตาก็ใช่ว่าการได้บวชลูกหลานเนี่ยเป็นการสืบต่ออายุพระศาสนา มีโอกาสก็ว่ากับลูกกับหลานบวชแน่เจ็ดมือ เจ้าต่อหามือจังหวะเจ็ดมือแล้วไงเนาะ ล่างสวยทรงวัดให้มันแล้วก็ยังไปสึกต่อ ทรงสวยว่าท่านแล้วยุสึกแล้วต้องฝากนะฝากไว้เพราะฉะนั้นในมื้อนี้ท้ายที่สุดแห่งเทศนานี้ ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสุขสุขคนเน้อพระใหญ่สุขสุขคนที่มาร่วมงานศพของเน้นกมลวัฒน์ รามศรีเน้นหลง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านปรารถนาสิ่งใดที่บ่ขัดต่อหลักธรรมบ่ขัดต่อกฎหมายของบ้านของเมืองขอให้ความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้